ไปดูดีกว่า เออเป็นไง เป็นไงขอลั่นๆเลย แอดการ์ดสักพันไปสอเออเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้ เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ติดซื้อจัด
<laughs> ขอลั่นๆเลยนะน้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียว แปลกๆอ่ะ เอ๊ะ มันจะลั่นให้สักแบบ ลั่นๆไหม สัก 3-4 พันพอเป็นไปได้ไหม เฮ้ยเอาดีๆดิ ดีๆดิ ดีๆดิ
สองเต็มเต็มหน้า
เออ ขอแมวสไลด์มา โอ้ยเก็บใหญ่เลยนะคุณน่ะ สุดเลยเจอแบบนี้สุดเลย เจอแบบนี้ก็สุดเลย
ยอด
คูณอย่างเดียว ต้องซ้ำ คูณจังตังไม่จ่ายเออ ช่วยกันอวยพรก่อนดีกว่า ภาวนาดีกว่าช่วยกันภาวนาดีกว่า10หมุนนี้ จะเป็นยังไง จะแตกหรือ ไม้นี้มี 10K เออสาธุ เฮ้ย คูณ ขอลั่นลั่นขอลั่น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 มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อุ๊ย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 
เออ
ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ระเบิดแน่เหรอระเบิดแน่เหรอ ไปกันต่อฮะไปหาหน่อไปกันต่อเอ้ยเอ้ยเอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แมวจงแม่เออแมวแล้วเฮ้ย อะไรวะไม่ถึงหมื่น
มันไม่ถึงหมื่นมันได้แค่3,000บัง มันต้องเป็นช่องนี้หรือเปล่าไม่เกี่ยวหรอ
เอ้ยไม่เมื่อกี้แมวเต็มช่องเลย
มันลงมา
แมว แมวเลี้ยง5 ตัวเมื่อกี้แต่ไม่ถึงหมื่น
เอ้ย
แตกมา4,000
โอเค ไปลูกไปครับซูชิมา
เออ
ขอได้ตามสั่งเลยครับ
10 10 10
เอ้ย
โอ้10แตก
ไม่ไหลต่อให้หน่อยวะ
โอ้10ทั้งหน้าไม่แตกแต่ขึ้น8,100แล้วอะ
เออ
เอาเรื่องอยู่นะ คูณ38 8,100
8,100อะขอแคป